วิธีลบ background นะคะ เราต้องมีแอป Eraser ก่อนนะคะ เข้าที่แอป Eraser โหลด New Photo นะคะ รูปภาพที่เราต้องการตัดพื้นหลังออกนะคะ เวลาเราทำรีวิวนะคะ อันนี้เนาะ กด Done แล้วก็ข้างล่างเห็นไหมคะ มันมี Auto Color Down Manual Repair Zoom ให้เราเลือก Color นะคะ สีที่เราไม่ต้องการก็คือสีขาวนะคะ ให้เราเนี่ย cursor เนี่ยมันเลื่อนได้นะคะ ให้เราเลื่อนไปที่สีขาวเนาะ มันก็จะหายไปเนาะ ตรงข้างล่างเนี่ย มันสามารถปรับได้นะคะ ว่าเราต้องการให้หายไปหมดแค่ไหน ต้องเลื่อนเอานะคะ เราต้องการให้สีขาวหายไปอย่างเดียวนะคะ เพราะข้าง background ข้างหลังหายไปแล้ว ก็กด Done นะคะ แล้วก็กด save อันนี้ลบพื้นหลังเสร็จแล้วนะคะ เอาไปแต่งโดย Line Camera เปิดแอปขึ้นมานะคะ ไปเพิ่มรูปอัลบั้มเลือกที่เราจะใช้เป็นพื้นหลังเนาะ เลือกเป็นรูปนี้นะคะ กดแต่งรูป แล้วไปกดไปที่หัวใจนะคะ กดไปที่กรรไกร บวกเพิ่มนะคะ รูปที่เราตัดเมื่อกี้นะคะ ล่าสุด แล้วก็จะเห็นเป็นพื้นหลังดำอย่างนี้ เพราะเราตัดพื้นหลังไปแล้วนะคะ กรอบสามารถขยายย่อได้นะคะ เลือกเอาที่บริเวณที่เราต้องการเท่านั้น นี่นะ ตรงนี้เนาะ ข้อความที่ลูกค้ารีวิวมา เสร็จแล้วก็กดต่อไป ข้างล่างนี่จะเห็นมันเป็นรูปทรงต่างๆ อันนั้นตามรูปทรงนะคะ อันนี้เราเลือกแบบสี่เหลี่ยมนะคะ มันมีหลายรูปแบบนะ ลองจิ้มดูได้นะคะ กดต่อไปแล้ว ก็คืออันนี้อยู่ในเขียวลูกศรเขียวๆ คือไม่มีกรอบนะคะ หรือใครจะเพิ่มกรอบก็ได้อย่างเงี้ย กรอบสามารถย่อขยายได้ เล็กน้อยใหญ่อย่างเงี้ย อันนี้เลือกเป็นไม่มีกรอบนะคะ เสร็จสิ้นนะ เห็นไหมคะ มุมล่างซ้ายนะคะ เป็นรูปคล้ายๆดวงอาทิตย์นะคะ สามารถทำให้มันโปร่งแสงได้นะคะ ถ้ามันทับอยู่กับสินค้าน่ะ สามารถเลื่อนมาครึ่งนึงนะ ให้พอแบบสวยงามมาแบบนี้เนาะ หรือใครอยากได้เข้มอีกสามารถเลื่อนได้นะคะ แบบนี้เนาะ โอเค แล้วพอนั้นนะคะ เราสามารถวาดลูกศรโดยไปเลือกที่พู่กันได้นะคะ แล้วก็เราก็กดไปที่ Paint แปรง กดไปจิ้มแปรงก็จะมีลูกศรนี่นะคะ ลองจิ้มดูได้นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยลูกศรเส้นปะ เลือกเส้นปะสีแจ๊ดๆเลย กลมๆข้างบนนี้ก็เป็นขนาดไซส์ของลูกศรนะคะ เราใช้อันไหนลองวาดดูเดี๋ยวเราก็จะรู้ขยายใหญ่เพื่อให้วาดแบบง่ายขึ้นเนาะ ตึ๊ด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  อ่ะ แล้วพอนั้นเราก็ได้ลูกศรแล้วก็สามารถเพิ่มหัวข้อไปที่ตัว T นะคะ อยากเพิ่มอะไร รีวิว รีวิวนะคะ นี่ ฟอนต์สามารถไปกดข้างบน A บวกนะคะ แล้วก็มีฟอนต์มากมาย สามารถดาวน์โหลดได้เนาะ เนี่ยมันเป็นลูกศรขีดๆเนี่ย ดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้นะคะ อยากได้ฟอนต์แบบไหน เยอะแยะไปหมดเลย อยากได้อันไหนเหรอ นี่นะ โอเค ได้มาไว้ตรงนี้ มุมบน เดี๋ยวแป๊บนึง นะคะ แล้วสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ขอบไหม ขอบสีอะไรดี ต้องสีเข้มๆเนาะ รีวิว รีวิวนะคะ รีวิวอะไรดี ลูกค้าเขาว่าไง อาการปวดประจำเดือน และมีอาการเหมือนคนวัยทอง ดื่มแล้วอาการดีขึ้นทุกอย่างนะคะ ปวดท้อง ประจำเดือน ฟอนต์ไหนดี ฟอนต์ไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย สีดำไม่ต้องมีขอบก็ได้นะ เก๋ๆนะคะ ตัวอักษรเนาะ แบบนี้ ถ้าเราอยากได้กรอบต้องไปใช้อีกแอปหนึ่งเนาะ นี่นะคะ รีวิวปวดท้องประจำเดือนนะคะ ก็กดเซฟ โอเค แล้วก็สามารถไปเติมเส้นที่แอป PicsArt นะคะ ตอนนี้สามารถใส่สติกเกอร์ได้นะคะ แอปนี้จะใส่สติกเกอร์ได้ สติกเกอร์ ไปที่สติกเกอร์ อยากได้ผู้หญิง มีเยอะมากนะคะ อยากได้แบบไหนก็ เลือกได้เลย เยอะจนไม่รู้เอาอันไหนดี ตัวนี้แล้วกัน good นะคะ นี่ก็น่ารักไปอีกนะคะ แล้วก็กด นำไปใช้ จะใส่เส้นใส่กรอบนะคะ ไอ้กรอบแดงๆนะคะ ไปที่วาดนี้นะคะ แล้วก็จิ้มตรง เห็นไหม มันจะมีข้างล่างนะคะ สี่เหลี่ยม แล้วก็เอาตรงกลางออกนะคะ ก็จะเหลือเป็นโป่งๆ อันนี้เพิ่มความหนาของกรอบนะคะ อย่าลืมจิ้มตรงนี้นะคะ เป็นการ ให้มัน กลางมันหายไปนะคะ แล้วก็มาปรับสีข้างนอกให้เป็นสีแดง นะคะ ก็ลองเขียนจะเน้นข้อความตรงไหนนะคะ อันนี้จะไม่ทำเป็นกรอบนะคะ เนี่ยมันสามารถเป็นกรอบได้ แต่จะไม่ทำเป็นกรอบจะทำเป็นเส้นนะคะ กดกลับก่อน ถ้าเราอยากได้เส้นนะ โอ้ย กดกลับ นี่นะคะ วาดเส้นดูข้อบริเวณที่เราจะเอาตรงไหน อาการทุกอย่างดีขึ้นตรงนี้เนาะ ถ้าเรายากใหญ่ก็จะกลายเป็นกรอบ อันนี้วิธีทำกรอบ แต่เราจะเอาเส้นอย่างเดียวก็ ให้มันเป็นเส้นนะคะ เน้นตรงนี้ โอเค กดถูกก็จะได้เส้นแบบนี้แล้วเน้นมานะคะ แล้วกดถัดไปเซฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รูปสวยๆแบบนี้เนาะ